สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลานะวันนี้ผมจะพามาดูไม่ได้จะมาดูแหละจะมาขาย Honda Forza สามร้อย มาเดี๋ยวตามมาดู เบื้องต้นก็ สีนะครับชุดสีเดิมทั้งคันเลยมาเดี๋ยวไปพาไปดู ด้านหน้าก่อนนะ ก็เป็น ตัวรถเดิมๆทั้งคันนะครับ รถเดิมๆทั้งคันเลยก็ ยางหน้าสภาพพร้อมใช้งานนะครับเดิมๆยางหน้าเดิมๆนะครับไม่มีรอยอชนนะไม่มีรอยชนใดๆทั้งสิ้นเลย ครับสภาพเดิมๆติดรถนะครับ อ่าแล้วก็ไปดูตรง คอนโซลกลางเบนพาไปดูคอนโซลกลางก่อนนะตรงฝาถังเนี่ย นะครับไม่มีร่องรอย นะครับรถเดิม นะครับ รถค่อนข้างเดิมที่วางเท้าก็ค่อนข้างจะไม่มีรอยขีดข่วนไม่ไม่ไม่ช้ำเลยนะครับ ไม่ช้ำเลย ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาดู ช่วงช่วงหลังนะช่วงหลังก็ในส่วนของท่อฝาเครื่องต่างๆนะครับ สีเดิมทั้งคันไม่มีรอยทำนะฮะเพราะว่ารถตอนนี้เนี่ย ก็รถสภาพพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวถ่ายดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็ ทุกอย่าง ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเบาะให้ดู นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆรถสะอาดครับรถก็ เช็ค อยู่ในความดูแลของเจ้าของเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงโช้คยางหลัง ยางหลังก็ สมบูรณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้รถก็อยู่ประมาณไมล์ก็ หมื่นกว่าโลเอง นะครับ เดี๋ยวให้ดูรูท่อนิดนึงนะครับท่อก็สะอาด ไม่มีตำหนิใดๆ ท่อสะอาดไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ โช้คหลัง เดี๋ยวไปดูทางด้านซ้าย ในส่วนของ ฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีรอยแกะใดๆรถเดิมๆทั้งคันเลยนะครับเหมาะสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะ ก็ Forza สามร้อย นะครับปี ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะปลายปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะฮะในเล่มเนี่ยผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะดูเล่มให้ว่ามันอยู่ที่ประมาณปีไหน เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายตามคอนโซล อ่าเดี๋ยวผมปิดเบาะนะครับ นี่เบาะก็เดิมๆนะครับคอนโซลกลางก็ไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับรูกุญแจก็ไม่ช้ำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดเบาะให้ดูนะครับเดี๋ยวผม อ่าผมเปิดนะ เบาะก็ทำงานเปิด เปิดฝาถังนะครับอ่าฝาถังก็ ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ นะครับ เปิดเก๊ะนะครับผมเปิดเก๊ะให้ดูนะครับ เก๊ะก็ตัวล็อกไม่หักนะครับ นี่ตัวล็อกไม่หัก ก็เดิมๆนะครับตรงนี้ก็เดิมๆนะครับอุปกรณ์ ปุ่มต่างๆก็ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่านะครับ ตัวไททันนี้นะครับ ไปใกล้ๆหน่อย ไปซูมกลางๆเลยอ่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลนะครับก็ถือว่ารถ รถไม่ค่อยได้ใช้นะฮะตัวเลขนี้ถือว่าสำหรับใครที่มองหาอยู่เนี่ยผมว่าเหมาะเลยเพราะว่าตัวเลขไม่เยอะนะครับอ่ะอีกเรื่องนึงเดี๋ยวเรื่องชิวเดี๋ยวผมจะยกชิวให้ดูนะครับว่าชิวใช้งานได้ปกติไหม ไปถ่ายชิวนิดนึงนะ ขึ้นลงได้ตามปกตินะครับเพราะว่ารถค่อนข้างยังใหม่ อ่านะครับ ค่อนข้างยังใหม่อยู่ นะครับเดี๋ยวไปดูไฟหน้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะฮะไฟหน้าใช้งาน สมบูรณ์นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้เป็น แอล อี ดี นะครับไฟหรี่ก็ปกตินะครับชิวขึ้นลงได้ปกติ นะครับ อ่า สวยนะครับรถค่อนข้างจะสวยสะอาดนะครับ จานดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังไม่มีปัญหาใดๆครับไม่มีรอยเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขาตั้งข้างทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ท ให้ฟังเสียงหน่อยละกัน อ่าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู วัดรอบเครื่องนะ ไปที่ฝาเครื่องตรงนี้เลยนะครับ เสียงเครื่องเงียบ นะครับ เงียบกริบนะครับเครื่องไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เสียงเครื่องเงียบเลยเดี๋ยวผมเร่งให้ดู อ่าไปด้านท่อเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงทางสายพานอ่ะเดี๋ยวถ่ายไฟท้ายด้วยไฟท้ายทำงานปกตินะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา เสียงแตรดังดีนะครับ นี่เดี๋ยวไปฟังเสียงทางด้าน สายพานนะครับสายพานก็เงียบนะครับเดิมๆครับไม่มีการแตะต้องใดๆทั้งสิ้น เงียบนะเดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ฟัง เสียงเครื่องเงียบนะครับ ประมาณนี้เลย สีเดิมใครที่ต้องการรถเดิมๆ โอเคนะครับก็ นี่เขาเรียกว่า Honda Forza สามร้อย ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูตัวจริงได้นะครับที่ร้านแฟลตยะลาสาขาสองนะครับร้านอยู่ที่ถนนผังเมืองสี่นะครับติดกับนานากิฟต์ช็อปติดกับซุปบังเซะนะครับเส้นเดียวกับอ่า อ่าอยู่ระหว่างอยู่ระหว่างอ่าสี่แยก Family Hypermart กับ ประชาชื่นนะครับเราก็มาดูตัวจริงได้นะครับราคาราคาตลาดปกติตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่แสนสองแสนสามนะครับแต่ร้านเราไม่ขายนะเราจะขายในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทพร้อมโอนให้เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจก็มาดูตัวจริงได้หรือจะทักแชทเข้ามาในทางเพจหรือทาง เฟซบุ๊กส่วนตัวหรือว่าเพจของร้านหรือทาง YouTube ก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรามีรุ่นรถอีกหลายรุ่นให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับตอนนี้เนี่ยก็คันนี้เลยนะฮะนำเสนอนะฮะรถสวยๆนะครับสภาพดีสภาพเดิมการันตีด้วยช่างนะครับก็ ฝาก ฝาก ฝากฝากช่องทางไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงครั้งนี้ก็เดี๋ยวใครสนใจก็สามารถทักมาได้หรือติดต่อมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม เก้า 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 ได้เลยนะครับ Honda Forza สามร้อย ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทราคานี้แทบจะต้องรีบคว้ากันไว้เลยโอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับ